10 สิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติชอบประเทศไทยมากที่สุดมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ PFC ທຸກຄົນເດີ້ ກັບມາພົບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບສາວຕຸ້ຍຄົນເກົ່າຄົນເດີມ ມື້ນີ້ສາວຕຸ້ຍມີເລື່ອງລາວດີໆ ຂອງພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ຢາກຈະນຳມາຣີແອັກຊັນແບ່ງປັນໃຫ້ PFC ທຸກຄົນໄດ້ມາຮັບຊົມນຳກັນເນາະ ເປັນເລື່ອງລາວ 10 ຢ່າງ 10 ສິ່ງເນາະ ຫຼືວ່າ 10 ອັນນັ້ນເອງ ທີ່ເຮັດໃຫ້ຊາວຕ່າງຊາດມັກທ່ຽວປະເທດໄທຫຼາຍທີ່ສຸດ ມີອີ່ຫຍັງແດ່ ເຮົາໄປຮັບຊົມຄລິບພ້ອມໆກັນເລີຍ. ແຕ່ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມຄລິບ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕຸ້ຍໃນການເຮັດຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີ້. Let's go.
อันดับที่ 10 ไฟจราจร แม้ว่าไฟจราจรทั้งโลกจะใช้สีเขียวเหลืองแดง และสื่อสารในรูปแบบเดียวกัน แต่ทว่าไฟจราจรที่ประเทศไทยนั้นก็มีบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา และนั่นก็คือตัวเลขนับถอยหลัง ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศไม่มีแบบนี้ และมันก็ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชอบเป็นอย่างมาก เนื่องจากมันสะดวกและเข้าใจง่าย มันทำให้พวกเขารู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน จนทำให้ชาวต่างชาติหลายคนสงสัยว่าทำไมที่ประเทศของพวกเขาไม่มีแบบนี้บ้าง อันดับที่ 9 อินเทอร์เน็ต สำหรับอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย มันก็เป็นกระแสอย่างมากใน TikTok โดยชาวต่างชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อินเทอร์เน็ตภายในประเทศไทยนั้นดีมากๆ มันทั้งแรงและรวดเร็ว จนชาวต่างชาติอึ้งไปตามๆกัน อย่างเช่นช่องของคุณจาคอบ เดคคินสัน เขาเคยกล่าวชื่นชมเอาไว้ว่า อินเทอร์เน็ตที่เขาใช้ในอพาร์ตเมนต์ในประเทศไทย มันมีความเร็วมากถึง 250 เมกะบิตต่อวินาที เขารู้สึกว่ามันเร็วกว่าทุกหนทุกแห่งในสหราชอาณาจักร อีกทั้งยังมีชาวต่างชาติจำนวนมากที่นิยมทำคลิปทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตตามสถานที่ต่างๆ ภายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ในเมืองใหญ่ พื้นที่ชานเมือง พื้นที่ชนบท หรือแม้แต่กลางทะเลก็ยังมี และพวกเขาก็พบว่ามันเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ มันเร็วกว่าที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้มาก จนกลายเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจ และบอกต่อกันแบบปากต่อปาก อีกทั้งในหลาย ๆ ประเทศ แม้ว่าผู้คนต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแพงกว่าประเทศไทย แต่กลับได้ความเร็วที่ช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัด อันดับที่ 8 สายชำระ เชื่อว่านี่คือสิ่งที่หลายคนรู้ดีอยู่แล้ว กับความประทับใจในสายชำระ หรือสายฉีดตูดในประเทศไทย ซึ่งชาวต่างชาติส่วนใหญ่มักจะคุ้นเคยกับการใช้กระดาษทิชชู่ และใช้แบบนั้นมาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ทว่าเมื่อเขามาเยี่ยมเยือนประเทศไทย ก็พบว่าสายฉีดตูดทำความสะอาดได้ดีกว่า และใช้งานสะดวกสบายมากกว่า จึงทำให้ชาวต่างชาติหลายคนพากันซื้อที่ฉีดตูดไปติดตั้งที่บ้านของตัวเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในหมู่ชาวต่างชาติมักมีการเตือนกันว่า การใช้สายฉีดตูดที่ว่านี้ในครั้งแรกต้องระวังให้ดี เพราะส่วนใหญ่น้ำจะรุนแรงมากๆ ดังนั้นต้องทดสอบแรงน้ำก่อนที่จะใช้งานมัน อันดับที่ 7 7-Eleven สำหรับคนไทยนั้นก็น่าจะคุ้นเคยกับ 7-Eleven เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆที่อยู่ภายในร้าน และการเปิดให้บริการตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง แต่ทว่าสำหรับชาวต่างชาติ พวกเขารู้สึกว่าเซเว่นของประเทศไทยนั้นน่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะข้างในนั้นมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแซนด์วิชไส้กรอกชีสกับแซนด์วิชแฮมชีสที่ชาวต่างชาติบอกว่ามันคือ best of the best อร่อยแบบ 10 เต็ม 10 พวกเขาบอกกันแบบปากต่อปากว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่ต้องลองเมื่อมาประเทศไทย และกล่าวว่าอร่อยกว่าที่บ้านเกิดด้วยซ้ำไป ส่วนในเรื่องของการเปิดให้บริการก็เป็นเรื่องที่โด่งดังในหมู่ชาวต่างชาติ เนื่องจากร้าน 7-Eleven ในประเทศอื่น ส่วนใหญ่แล้วจะมีเวลาเปิดปิดที่แน่นอน ไม่ได้เปิดตลอดเวลาแบบนี้ ดังนั้นเมื่อมีchallenge ประมาณว่า จงบอกว่าคุณอยู่ที่ประเทศไทย โดยที่ไม่บอกว่าอยู่ในประเทศไทย พวกเขาก็มักจะตอบด้วยรูปถ่ายร้าน 7-Eleven ที่เปิดให้บริการในยามค่ำคืน อันดับที่ 6 ระบบธนาคาร ในเรื่องของระบบธนาคารนี้ที่โด่งดังมากๆก็คือระบบการชำระเงินแบบพร้อมเพย์ที่ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ใดในประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองใหญ่ หรืออยู่ในชุมชนขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นซอกหลืบไหน ต่างก็มีการชำระเงินด้วยระบบพร้อมเพย์ทั้งนั้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ชาวต่างชาติทึ่งมากๆ พวกเขามองว่ามันคือเทคโนโลยีที่ทันสมัย สะดวกรวดเร็ว และตอบโจทย์การใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก ชาวต่างชาติหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นี่คือสังคมไร้เงินสดอย่างแท้จริง และอยากให้ประเทศของตัวเอง พัฒนาระบบแบบนี้ขึ้นมาใช้บ้าง แต่ทว่าความสำเร็จของระบบพร้อมเพย์มันจะไม่มีทางเป็นจริงได้ ถ้าหากประเทศไทยไม่มีระบบธนาคารที่ดี ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้ชาวต่างชาติตกใจเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน การโอนเงิน หรือการทำธุรกรรมใด ๆ ก็ตาม มันมักจะเสร็จสิ้นแบบรวดเร็วสุดๆ เรียกได้ว่าโอนปุ๊บเข้าปั๊บ โอนเท่าไหร่ได้เท่านั้น ซึ่งหากไม่นับกรณีมิจฉาชีพ ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้น้อยมากๆ ซึ่งสำหรับคนไทยแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ทว่าในบางประเทศ การโอนเงินออนไลน์นั้น บางทีต้องรอนานหลายชั่วโมงกว่าเงินจะเข้า หรือถ้าเป็นการโอนในวันหยุดก็ต้องรอกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 รถไฟฟ้า แน่นอนว่ารถไฟฟ้าเป็นสิ่งที่มีใช้งานกันในหลายประเทศทั่วโลก แต่ทว่าก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะเป็นระบบระเบียบอย่างในประเทศไทย โดยในส่วนของประเทศไทยนั้น ผู้โดยสารจะรู้ดีว่าต้องมีการต่อแถวเข้าออกรถไฟฟ้า มาก่อนได้เข้าก่อน มาทีหลังก็เข้าทีหลังหรือไม่ก็รอขบวนหน้า
ไฟจราจร
ซึ่งความเป็นระเบียบที่ว่านี้มันก็สร้างความประทับใจให้แก่ชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก เนื่องจากในหลายประเทศ ผู้โดยสารมักจะกรูกันเข้าไป โดยที่ไม่สนใจคนรอบข้าง ซึ่งก็มักจะมีความโกลาหลอยู่เต็มไปหมด และอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวต่างชาติชอบมากเป็นพิเศษ ก็คือความสงบเรียบร้อยภายในรถไฟฟ้า เพราะข้างในนั้นคนไทยจะไม่เสียงดัง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น แต่ทว่าในหลาย ๆ ประเทศ ข้างในรถไฟฟ้าจะมีแต่ความวุ่นวาย เสียงดัง บางแห่งก็สกปรก หรือแม้แต่การก่ออาชญากรรมก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อย ๆ อันดับที่ 4 ความปลอดภัย แม้ว่าจะไม่มีประเทศใดในโลกที่จะปลอดภัยจากอาชญากรรมแบบ 100% แต่ทว่าที่ประเทศไทยนั้นก็ถือได้ว่าปลอดภัยมากสำหรับชาวต่างชาติ จนเป็นที่พูดถึงกันอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นในบางครั้ง ชาวต่างชาติลืมกุญแจรถมอเตอร์ไซค์แล้วเสียบมันเอาไว้อย่างนั้น แต่เมื่อกลับมาแล้วรถก็ยังอยู่ที่เดิม การลืมโทรศัพท์เอาไว้บนโต๊ะอาหาร กลับมาแล้วโทรศัพท์ก็ยังอยู่ที่เดิม ทำเงินหล่นก็มีคนเก็บมาคืนอยู่บ่อยๆ หรือแม้แต่การออกจากที่พักโดยที่ไม่ได้ล็อกกุญแจ กลับมาแล้วทรัพย์สินก็ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างความประทับใจให้แก่ชาวต่างชาติแบบสุดๆ ในขณะที่หลายเมืองในประเทศอื่น แค่คุณออกมาเดินตามท้องถนน ก็มีโอกาสถูกกรีดกระเป๋าได้ มีโอกาสถูกรูดทรัพย์ หรือแม้แต่กระเป๋าเดินทางในสนามบิน ก็ยังถูกขโมยไปได้ทั้งใบเช่นเดียวกัน อันดับที่ 3 เปิดรับเรื่องเพศ ในปัจจุบันนี้แม้ว่าโลกจะเปิดกว้างมากเพียงใด แต่ก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ยังคงปิดกั้นและต่อต้านความหลากหลายทางเพศ ซึ่งมันทำให้พวกเขาถูกเลือกปฏิบัติ ไม่ได้รับการยอมรับและถูกเหยียดหยามต่างๆ นานา แต่ทว่าที่ประเทศไทย แม้ว่าจะมีเรื่องพวกนี้อยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าประเทศอื่นมาก โดยสังคมไทยในปัจจุบันเปิดกว้าง และให้การยอมรับผู้มีความหลากหลายทางเพศ เราให้การยอมรับในฐานะบุคคลที่ควรจะมีสิทธิเสรีภาพ พวกเขาควรได้รับโอกาสและการปฏิบัติเช่นเดียวกับคนอื่น ดังนั้นเมื่อชาวต่างชาติที่เป็นเพศทางเลือกเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทย พวกเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าประเทศไทยคือสถานที่สำหรับพวกเขา ซึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นมานี้คงพบเจอได้เพียงไม่กี่ที่บนโลก อันดับที่ 2 เปิดกว้างเรื่องสีผิว แม้ว่าภายในสังคมไทยยังคงมีการเหยียดกันเองและเหยียดเชื้อชาติอื่นอยู่บ้าง แต่ก็ยังกล่าวได้ว่าความเข้มข้นนั้นยังน้อยกว่าประเทศอื่นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนผิวสีหรือคนที่มีเชื้อสายแอฟริกัน ซึ่งที่ประเทศอื่น พวกเขามักจะโดนดูถูกเหยียดหยาม ซึ่งบ่อยครั้งมันนำไปสู่ความขัดแย้งทางสังคม แต่ทว่าเมื่อคนผิวสีเหล่านี้เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทย พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่น คนไทยปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างเป็นมิตร ทำให้พวกเขารู้สึกไม่แปลกแยก ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินของสังคม ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ที่พวกเขาได้รับ มันคือสิ่งที่พวกเขาประทับใจอย่างยากจะลืมเลือน จึงมักมีการพูดกันแบบปากต่อปากว่าคนไทยดีต่อพวกเขาจริงๆ อันดับที่ 1 ความเป็นมิตร ความเป็นมิตรของคนไทยนั้น นับว่าเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อลือชา เป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลก และมันคือสิ่งที่ชาวต่างชาติตกหลุมรักมากๆ เพราะโดยพื้นฐานแล้ว สังคมไทยอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกัน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และยังเป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน ดังนั้นเมื่อชาวต่างชาติเข้ามาแล้ว เมื่อพวกเขาติดขัดอะไร คนไทยก็มักจะช่วยเหลือพวกเขาอยู่เสมอ แม้ว่าในบางครั้งการสื่อสารจะติดขัดอยู่บ้าง แต่คนไทยก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จึงทำให้พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่น มีความเป็นมิตรอย่างแท้จริง รู้สึกเหมือนเพื่อนกัน รู้สึกเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันจริง ๆ ซึ่งความรู้สึกและบรรยากาศแบบนี้เป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากที่ไหนบนโลก และมันก็คือเหตุผลสำคัญอย่างมาก ที่ทำให้ชาวต่างชาติรักเมืองไทย จนกลับมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆ หรือไม่ก็ย้ายมาอยู่อาศัยแบบถาวร
และนี่ก็คือ 10 สิ่งเนาะ 10 อย่างที่เฮ็ดให้คนอยู่ในต่างประเทศมักประเทศไทย แล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยหลายที่สุด หลายกว่าประเทศอื่นๆ นั่นเองเนาะ มันมีอันที่หนึ่งก็คือไฟจราจร ก็คือบ้านสาวตุ้ยเอิ้นว่าไฟแดงไฟเขียวเนาะ เวลาเฮาขี่รถตามถนน ไฟจราจรเนาะ เพิ่นบอกว่าอยู่ประเทศอื่นๆ ก็มี แต่ว่าอยู่ประเทศไทยมีบ่คือประเทศคนอื่นเนาะ เช่นว่านับถอยหลังว่าซี้ เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า ต่างชาติบอกว่าเฮ็ดให้เฮาสามารถฮู้ได้ว่าเฮายังใช้เวลาอีกจักนาทีที่จะรอท่าไฟจราจรว่าซั่น เรื่องนี้มันก็เป็นการดีเนาะ เป็นเรื่องดีที่เฮาจะฮู้ เพราะว่าเฮาจะไปเวียกไปงาน เฮาจะเดินทาง เฮาต้องคิดไล่เวลาไว้แล้ว แม่นบ่พี่น้อง และเมื่อเฮาฮู้ไฟจราจรแบบนี้ เฮาก็จะสามารถกะได้ในแต่ละวันในการไปทำงานของเฮา หรือว่าใช้ถนนเนาะ ว่าเฮาจะใช้เวลาประมาณใด และอันที่สองก็คืออินเทอร์เน็ต ปาโธ่ อยู่ประเทศไทย สาวตุ้ยเคยเห็นพี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาวนี่แหละเนาะ ใช้อินเทอร์เน็ตที่อยู่เมืองไทยความไว 5G ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ไวที่สุดอยู่ในนั้น เป็นหนึ่งอย่างที่เฮ็ดให้ชาวต่างชาติมักประเทศไทยหลายที่สุดเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเฮาจะใช้ข้อมูลอีหยังได้ใช้เวลาเพียงแต่โหลดไม่กี่นาที ก็สามารถเฮ็ดให้เฮาสามารถโหลดข้อมูลหรือว่าใช้ซอกหาข้อมูลอีหยังต่างๆ ได้เนาะ ถือว่าสุดยอด สาวตุ้ยก็อยากให้มีอยู่บ้านสาวตุ้ยเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อสาวตุ้ยอัดคลิปซี้นะ โอ้ ใช้เวลาเป็น 2-3 ชั่วโมง ตัวอย่างว่าบางมื้อเนาะ ใช้เวลาแต่ 7 โมงหา 11 12 โมง หรือว่า 2-3 โมงเช้าเนาะ จึงสามารถอัพคลิปได้เนาะ อย่างที่สามก็คือ สายชำระ หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าสายอิหยังทำความสะอาดอุจจาระอิหยังซี้นะ ชำระตูดเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่า อยู่ต่างประเทศที่ชาวต่างประเทศเพิ่นไปเที่ยว เพิ่นว่าแต่ละประเทศแม่นมีแบบทิชชู่ กระดาษทิชชู่เนาะ แต่ว่าประเทศไทยแตกต่างจากประเทศอื่น บ่อนว่าบ่จำเป็นต้องได้ถือทิชชู่ไปๆ มาๆ ตลอดเนาะ มีแต่น้ำที่เพิ่นเฮ็ดแบบให้อัตโนมัติเลย แล้วก็สบาย แล้วก็สะอาดพร้อม บางครอบครัวหรือว่าบางท่าน คนที่ต่างประเทศหั้นนะ เพิ่นก็ซื้อไปใช้อยู่บ้านเพิ่นเองเลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ อย่างต่อไปก็คือเซเว่นเนาะ เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในประเทศไทยมีหลายแห่งหลายบ่อนเนาะ แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นหั้นแม่นเฮาสามารถเป็นร้านสะดวกซื้อแบบซื้อยามใดก็ได้ซี้นะ 11 12 โมง 1 โมง ตี 1 ตี 2 ก็ไปซื้อได้ซี้นะเนาะ แล้วก็มีเครื่องใช้แบบครบวงจรซี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้ ຊາວຕ່າງຊາດເພິ່ນຖືກໃຈວ່າຢູ່ບ້ານເພິ່ນບໍ່ມີແບບນີ້ຊີ້ເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຄືທະນາຄານນັ້ນເອງ ທະນາຄານເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ປະເທດໄທນັ້ນນະ ທະນາຄານເພິ່ນຈະຊື້ຫຍັງຢູ່ໃນແຈໃດມຸມໃດ ເพิ่นก็สามารถใช้โทรศัพท์เจ๊งๆ แล้วก็เรียบร้อย ชำระได้เรียบร้อย เพียงแต่เฮามีเงินอยู่ในบัญชีนั่นเองเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง ต่อไปก็คือรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า ในการขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าอยู่ประเทศไทยแม่นเลียนแถวต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ไผมาก่อนก็ได้ขึ้นก่อน ไผมาตามหลังก็ขึ้นตามหลัง บ่มีการยัดแยะ บ่มีการแบบบุกไป เพิ่นเอิ้นว่าข้ามไปซี้นะเนาะ นอกจากนั้นในการขึ้นรถไฟฟ้าเพิ่นยังมีแบบความมิดเป็นระเบียบ ให้ความส่วนตัวของไผของมัน แบบบ่คือประเทศอื่นที่แบบมันมีนั่นบ่ แบบรบกวนคนอื่นอีหยังซี้นะ เพิ่นบอกว่าประเทศไทยสุดยอดพี่น้องเนาะ ต่อไปก็คือความปลอดภัย สำหรับความปลอดภัยนี่สาวตุ้ยชมเชย แล้วก็เห็นดีเป็นอย่างยิ่งเนาะ เพราะว่าผ่านๆมาซี้ ชาวต่างชาติมาเที่ยวอยู่ในประเทศไทย เพิ่นจะเฮ็ดอีหยังเสีย เพิ่นจะเฮ็ดอีหยังหาย หรือว่าลืมอีหยัง สุดท้ายเพิ่นก็ได้กลับคืนมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเก็บเมี้ยนไว้ให้ แล้วก็ซอกหาอีก ซอกหาเจ้าของซี้นะ สุดยอด สุดยอด ชมเชยเนาะ ต่อไปก็คือสีผิว อยู่ในประเทศไทยเพิ่นบ่มีการแยกสีผิวเนาะ ว่าเจ้าเป็นคนดำ ข้อยเป็นคนขาว คนดำแล้วหัวขวัญอีหยังซี้นะเนาะ แบบเหยียดหยามอีหยังซี้นะ เพิ่นบอกว่าอยู่ต่างประเทศแม่นมีการเหยียดหยามสีผิวว่าแบบบ่ดีบ่งามอีหยังซี้นะเนาะ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยแม่นเพิ่นให้ความสิทธิ์เสมอภาพกัน จะดำจะขาวจะแดงจะขี้ร้ายจะน่าฮักจะสวยจะเลิศหรูดูแพงอีหยัง ก็ต้องมีสิทธิ์เสมอภาพกัน บ่มีการเหยียดหยามอีหยังต่างๆ และเฮ็ดให้ชาวต่างชาติชอบมากเลยพี่น้อง ต่อไปก็คือการแยกแยะเพศเนาะ เพศที่สามอีหยังเนาะ อยู่ต่างประเทศแม่นเพิ่นมีการแยกแยะ แล้วก็บ่ให้เกียรติอีหยังซี้นะ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยแม่นมีสิทธิ์เสมอภาพเท่าเทียมกับเพศอื่นๆเนาะ บ่มีการเหยียดหยามอีหยังทั้งสิ้นเนาะ สาวตุ้ยเห็นเพศที่สามอยู่ประเทศไทย โอ้โห สุดยอด แบบผู้หญิงที่เป็นผู้ชายก็งามหล่อเนาะ ผู้ชายที่เป็นผู้หญิงก็ โอ้โห แบบแยกแยะไม่ได้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอีหยังซี้นะเนาะ ต่อไปสุดท้ายท้ายสุดก็คือเพิ่นว่าเป็นอันดับ 1 เลยก็คือความเป็นมิตรเนาะ ความเป็นมิตรแบบเพิ่นเอิ้นว่าหยัง ฮักแพงสามัคคี ดูแล บ่ว่าข้อยจะเป็นไผมาจากไส ก็ให้การต้อนรับ ยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ และนี่ก็คือ 10 สิ่ง หรือว่า 10 อย่างที่เฮ็ดให้ ชาวต่างชาติชอบประเทศไทยมากที่สุดเนาะ และสาวตุ้ยคิดว่านอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายๆ อย่างเนาะ แต่ว่ายกมาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ และสาวตุ้ยอยากจะขอถามเนาะ พี่ FC ทุกคน ว่าที่สาวตุ้ยเว้ามา 10 อย่างนี่ มันมีความจริงบ่เนาะ อยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์มาบอกสาวตุ้ยแหน่เด้อเนาะ สาวตุ้ยฮู้ในใจว่ามี แล้วก็สาวตุ้ยก็เคยเห็นมา แต่ว่าด้วยความที่สาวตุ้ยบ่เคยได้ไปสัมผัสตัวจริงอยู่ในประเทศไทย สาวตุ้ยก็เลยบ่สามารถเว้าได้เต็มปากว่ามันมีแบบครบทุกอย่างซี้ล่ะเนาะ ถ้าว่าเป็นจั่งใดแล้วก็ทุกๆ ท่านที่ฮับชมคลิปของสาวตุ้ยอยู่ ณ ที่นี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกสาวตุ้ยแหน่เนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ แต่สาวตุ้ยคิดว่ามี 100% เนาะ เป็นจั่งซี้ 100% เพราะว่าเฮาก็มักเบิ่งข่าว มักเบิ่งโทรทัศน์อิหยังอยู่แล้วหั้นนะ แล้วก็เห็นหลายๆ อย่างซี้นะเนาะ และสำหรับคลิปนี้จะขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าหากว่าข้อมูลของสาวตุ้ยบ่ครบบ่ถ้วน สาวตุ้ยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆ ท่านมา ณ ที่นี้เนาะ และสำหรับคลิปนี้ สาวตุ้ยจะลาพี่ FC ทุกคนไปเพียงส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี